เมื่อคุณแม่ดิว อริสรา น้ำนมไม่มา เรียกได้ว่าที่ผ่านมานั้น ดิว อริสรากังวลกลัวน้ำนมไม่พอให้ลูกชาย ซื้อตั๋วบิน Business Class ให้น้องสาวคนสนิทบินไปที่สิงคโปร์ ไปเช้าเย็นกลับแบบด่วนๆ คุณแม่ป้ายแดงดิว อริสราหลังคลอดลูกชายน้องไซรัส ได้มาเกือบๆจาก1สัปดาห์แล้ว หลายคนได้ชมโฉมหน้าของหนุ่มน้อยกันไปแล้ว ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ออร่าความหล่อมาแล้ว จมูกพุ่งโด่งชัดมากๆ ขวัญใจป้าๆคนใหม่ของวงการบันเทิง และหลังคลอดของแม่ดิว อริสรา นั้นแม่ก็มีความเป็นกังวลเรื่องน้ำนมเป็นอย่างมาก เพราะน้ำนมแม่ยังไม่มา และอยากให้ลูกน้อยได้รับแต่สิ่งที่ดีที่สุด แม่ดิวจึงตัดสินใจให้น้องสาวคนสนิทบินตรงไปที่สิงคโปร์ทันที แบบเช้าเย็นกลับเพื่อไปซื้อนมออร์แกนิกแบบที่ต้องการ เพราะจากข้อมูลที่แม่ดิวได้รับนั้น นมยี่ห้อที่สิงคโปร์เท่านั้น และเป็นการผลิตล็อตสุดท้ายแล้ว โดยแม่ดิวได้เขียนแคปชั่นบอกเรื่องราวไว้ว่า เมื่อน้ำนมยังไม่มา เมื่อความกังวลบังเกิด จะเอาวันนี้ จะเอาเดี๋ยวนี้ เมื่อลูกน้อยของแม่น้าโมเลยต้องบินเก่งจ้า โดยใน YouTube ของโม น้องสาวคนสนิท ได้เผยภาพตั้งแต่เริ่มบินด้วยไฟล์บิน เช้าสุดจุดหมายปลายทางคือสิงคโปร์ ซึ่งโมได้เผยภาพของการนั่งเครื่องบิน Business Class เมื่อลงเครื่องแล้วก็ตรงดิ่งไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตทันที และได้นมตามที่แม่ดิวต้องการ ซึ่งเหลืออยู่เพียง2กระป๋องเท่านั้น ต้องบอกว่าภารกิจของแม่ดิวที่ฝากฝังให้น้องสาวคนสนิททำนั้น สุดยอดจริงๆ เพื่อลูกแม่ทำได้ งานนี้แอบมีดราม่าเบาๆ บอกว่าแม่ดิวเวอร์ไปหรือเปล่า ซึ่งน้องสาวคนสนิทก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ไปว่า แม่ไม่ได้เวอร์ แม่สะดวกแบบนี้ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่ดิวด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ